บอกกลางๆอ่ะ
ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาต้มกาแฟกันครับ เติมน้ำก่อน เติมน้ำแค่นี้พอนะ ให้พื้นที่อากาศเยอะหน่อย ใส่กาแฟลงไป
นี่ไม่ต้องเอาแสลงไปกั้น
ใส่กาแฟลงไปอีก2 ช้อนนะ
เดี๋ยวไว้ไปแล้วเอามาสักต้นสองต้นมาฝาก
เอากาของเรา ไปตั้งบนเตา โอเค ไปกัน ตั้งบนเตาตรงนี้เลย มาแล้ว ติดเตาครับ รอเวลาสักครู่หนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง พอน้ำไหลออกมาก็จะปิดแก๊สนะ แบบเนี้ย จะให้น้องน้ำกาแฟค่อยๆไหลออกมาช้าๆ ไฮไลท์เด็ดต้องมี แก้วโซคู่ครับ มาแล้วแก้วโซคู่ เทลงไปเลย กาแฟ หรือแก้วฟัน ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ